หวัดดีเด็กๆที่น่ารักทั้งหลายและพวกน่าเกลียด มันก็มาจากใครบางคนพัสดุไงไม่เข้าเรื่องกันต่อ โอเควันนี้เราจะมาสอนการทำตากระพริบ ที่แบบทำในคลิปที่เราทำลงไปเนี่ย รู้ไหมมันทำยังไงอะมันทำยังไง เย้ ไปย้อนทำกันเถอะทำไมทำเสียงแล้วมันดูหลอนๆโอเคนี่คุณต้องเกิดลากากาแคมให้เครื่องคนไหนมันรับรองก็เสียใจด้วย ไปกัน ไปเล่นเลย แล้วคุณก็จะได้พบกับ เสียงที่ดังมา ก็รอสักแป๊บ ใช้เวลารออย่างยาวนาน มันช่างดังเลยชิ้นนี้ ไปห้องเก็บเสียงก่อน ก็ใช้เวลาโหลดประมาณเต่าล้านปี โอ้ย เสียงดังนี้ก็ ก็กดไป ปิดไปซะปิดการนู่นนี่ด้วย ภาษาก็ใช้ภาษา English นะคะภาษาไทยไม่มีการอัปเดต ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจได้ ซึ่งจะสอนทำตากระพริบก็จะใช้เป็นตัวละครแล้วกันนะ ถ้าเป็นอิโกยกัน ง่ายดีโอเคไปที่เนี่ย แล้วก็ไปที่ตา เอาเป็นตาแบบนี้แล้วกัน โอเคคุณมันก็จะมีการขยับให้ไป แล้วก็ แคปภาพ ได้แล้วก็ ดวงตามาสักนิดหนึ่งแล้วก็ แคปภาพอีกที แล้วก็จะทีละอันอย่างนี้ก็ใช้เวลายาวนาน นานมากๆนานสุดๆนานแบบเต่าล้านปี เหมือนกับการ ที่คุณต้องรอ ให้พ่อกับแม่คุณซื้อของให้แล้วพ่อกับแม่คุณก็จะบอกว่า ถูกหวยก่อนแล้วค่อยซื้อให้ ทั้งบัตรตุการการนี้พ่อกับแม่ฉันไม่เคยถูกหวยเลย <laughs> แต่ก็ยังซื้อให้ หรือเปล่าลืมไปใช่ไหม เฮ้ยเดสเวทเลย อยู่ๆก็กลายเป็นคนบ้า โอเคค่อยๆลดทีละนิดเราจะเป็นคนใจเย็นมีสัมมาคารวะโอเคมันไม่ โอเคค่อยๆลด โอเค ช่างใช้เวลายาวนานซะเหลือเกิน ไปหมดเลย ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็จะไปที่ได้ครั้งให้ง่ายๆก็ไปที่เฟซเลยเนี่ย แบบคุณก็จะได้ตารีบๆมาแบบนี้ แคปไปซะโอ้ยไม่ได้อีก นี่รอสักแป๊บนึง one two three แล้วก็เพิ่ม ปกติ ก็รีบๆเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคไม่ต้องเพิ่มให้มันเป็นปกติชน โอเค หลังจากที่คุณได้มาแล้วคุณก็จะต้องไปที่ Action Job ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องเรามันไม่รับรอง CapCut ซึ่งแน่นอนว่าแอปที่เราใช้ไม่ใช่ CapCut แน่นอน เพราะว่าคือมันไม่รับรองก็จะเป็นแอปอะไรก็ได้ตามใจนั่นแหละ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค เราก็จะได้รูปภาพมา ก่อนนำมาใส่ในแอป ต่อๆกันแบบนี้ แล้วก็ความเร็วในแอปนี้มันก็จะเขียนเอาให้สูงให้น้อยสุดเลย แล้วคุณก็จะได้จำนวนเท่านี้ใช่ไหม เราแป๊บนึงดูนี่ ตามมันก็จะค่อยๆรีบลง รีบลง แล้วก็ อีกในที่สุดแน่นอนว่า อินเทอร์เน็ตเรามันช้าเท่ากับเต่าล้านปีเพราะฉะนั้น ได้แล้ว ไงละพวกนักเกียรติทั้งหลาย และเด็กๆผู้น่ารัก ได้แล้ว นี่แหละวิธีทำตา แต่ว่าวิธีการทำตาแบบนี้มันเปลืองทรัพยากรสุดๆ อย่างที่บอกไปมันโคตรเปลืองทรัพยากร อาจจะยังไม่เห็นชัดเพราะว่ามันไปเร็วมาก เน็ตมันบอดี้เจ้า ย่าเอา frame rate ความละเอียดแค่นี้พอ แนะนำ อาจจะ บิชดูบิชกุบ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  ไอ้ที่จะเปิดปี เอาแค่นี้พอ แล้วก็บันทึกไปแล้วก็รอสักประมาณเต่าล้านปี แล้วก็จะมีโฆษณาเล็กๆน้อยๆ
อย่าปล่อยให้จุดด่างดำทำลายความมั่นใจของคุณ มาเพิ่มความ bright ให้กับ
โอเค กลับมาอีกครั้ง รอสักแป๊บหนึ่ง เราแบบใช้เวลาเต่าล้านปีเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่รายละเอียดมันไม่ได้เยอะ ขนาดนั้น เราก็ต้องรอ รอหนึ่งรอส 2 รอ 3 รอ 4 รอ 5 รอ 6 แล้วก็ดัดแปลงวิดีโอต่อไป รอ 7 รอ 8 รอ 9 รอ 10 โอเค รอได้แล้วค่ะ ก็รอนะคะ รอ เสียงกีตาร์ดังแว่วมาแต่ไกลชะไหนเนาะ มาจากที่ใดกันเอ่ย แล้วก็คลิป 100% เราบันทึกไว้แล้ว มาดูกัน นี่ไงล่ะ ได้อยู่นะ อ่ะพี่วิ่งมาสัก ทำไงดี โอ้ชิ โอ้ชิ โอ้ว้าว ว้าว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 ดูสิมันก็เจ๋งเลยอ่ะทุกคน มันรู้อ่ะ ทำไมเสียงมันดู ตอหลดตอแหลขนาดนี้ ขออภัยกับคำไม่สุภาพน้องไม่ควรไปทำกันนะคะ โอเค แล้วก็ไปที่ยูเคมกัน มันกำลังจะตาย นี่ไงล่ะ ผลงานที่คุณจะได้ ตาก็จะค่อยๆปิดอย่างน่ารักอย่าง